ฟังล่ำสะก่อนเนาะโยกแหลกแหกหมานใบอ่อย่อคู่จังสิ่งจังยาวมือนี้มีให้เบิงเบิดสุอันสุยางร่วมสมัยล่ำก่อนกะมีล่ำประโยคกะมีล่ำสิ่งกะมีเพลงกะมี มีเบิดสุยางสุแนว ลามาแล้วเด้อคุณแม่ ผมหมอลำศักดามาแล้ว มาในแนวหมอลำสา ลาจากแดนดินทิ้นบ้านป่า หนองขับข้ากำไฟบ้าน บ้านหนองขับข้า ตำบลท่าข้อ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษติดเขตจังหวัดอุบลพี่น้องอยู่ไกลเติบเดมาหาพี่น้อง พุนลาทั้งกันทรลักษ์ทั้งเขาพระวิหารพุนลาพี่น้อง เนาะบุญหลายดี ลาจากแดนดินที่บ้านป่า หนองขับข้ากำไฟบ้าน เอาเสียงลอง ออกแพ้พายสายแน่นอยู่ ให้ ซอยเชียร์ เนียเด้อแฟน โอ้ยโอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ยละนาง หน้าห้างมีแนวกินนั่นล่ะเนาะได้ยินเสียงแค้นเสียงล่ำนางปรบมือเป็นน้ำเป็นตาแจ้งไว้แต่ละ ล่ำกลางเว้นมาเสียงกระแหบเนี่ยก็ขออภัยเด้ออีพ่ออีแม่จ๋า แหบกระแหบแต่เสียงดอกเอื้อยแต่ว่าใจคนนี่เกินร้อยคือเก่าละมากเมื่อนี้แล้วเจ้าภาพใจดีดีให้ได้บุญน้ำเพิ่นเด้อ โอ้ละนอ แล้วสาธุสาธุ สาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนั ง ละเมื่อสิบนิ้วผู้ขาขอกราบพระพุทธขอให้ปองปัญญา ธรรมศาสดาให้นำปกน้ำหอมคุณพระสงฆ์นอพอให้นำกลางนำบัง คุณผู้ทั้งธรรมังสังฆังนำสู่ ว่าโอมศรีคณิสายนามหา โอมศรีคณิสายนามหา โอมศรีคณิสายนามหา เราเทพไทยเทวดา เทพแห่งศิลปินจงเสด็จลงมา ให้มากุม มาลำยามลำ ลอง โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย อ่ะฟังใส่แค้น แบบดังเดิมไหวคู่สะกอนพี่น้อง แบบสมัยเก่าอนุรักษ์เสียงล่ำเสียงแค้น อุ้ย อันอ้ายเฮาคือฟังล่ำกินแต่เนาะบาดนีเนาะแจกแต่ก่อนหมู่ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณได้หลายเด้อให้ร่ำให้รวยให้หางมีดีได้ครับผู้เพิ่นใจดีใจงามนี่แหละผู้ฟังล่ำเป็น เหลืออีก40 บาทไปติบร่วมนักดนตรี สาธุขอบคุณไอ้เฮานี่ไอ้
โอ้ยขอบคุณเด้ออยู่ดีมีแห้งค่อยแข็งคือดามเสียมเด้อ
โอ้ย โอ้ยพอดยังไงยังมาดีแท้ แม่นว่าโนนางแม่นว่าโนนายมือสิบนิ้วสิคือท่านใส่สองมือสิบนิ้วสิคือท่านใส่สองเป็นเจ้าท้องถูกแต่ก็ย่อไว้ที่สูงขอให้รุ่งลำมวนลำดีขอให้รุ่งมาลำมวนลำนี้สมองมีปัญญามาก็จะมีค่าทางคุณอ้อยน้ำย่อแข็งอมทางคุณอ้อยน้ำย่อแข็งความจอมคาถายาของสมองนั้นยันไหลไปเทียบไทยผู้เราอยู่บนสูงไปเทียบไทยผู้เราอยู่บนสูงมาถึงว่ากินซอยปองน้ำปองทำนองนั้นนี่คือพินสามสายฟังแล้วแสงมวนไปทุกสองทางคุณพ่อแม่นางนี้มาคำรำเองเสียงยาแห้งให้ลำมวนนวลนูเสียงยาแห้งให้ลำมวนนวลนูให้คนดูคนชมอยู่น้ำจนแจ้งยังแสดงให้คนปรบมือให้ไปแรงใจอ่อนองคนอยู่สูงเฮือไปเห็นอยู่ฝ่ายมาคำซอยสู้บอลว่าหูกาซอยปัญญาบอลบ่หูกาซอยปัญญาเวลาลำเลือเดินในกองงามยามปอนยังมาเดินก่อนในคนสรรเสริญยองคนยองว่าเสียงทางลำอวดอาสาทั่วเดินเสียงให้วันวันขึ้นคือกองกาเซนถูกตัวแก่นี้แฟนสามา ทั่วแคว้นแฟนสามหาวาศักดาลำดีตาที่พอแล้วอีกดังหนึ่งสาวมาเห็นอยากแนวสมไว้สิ่งกันเสกสาเมื่อเวลาผมขยับตาป้อนในคนยองว่างามใบตัวกามรัตนะทั้งสามไปทั่วกามรัตนะทั้งสามผมก็ตามไม่ครูสื่อเสียงลอยฝ่าเวลาฟ้อนเดินก่อนออกแอนเวลาฟ้อนเดินก่อนออกแอนในแฟนแฟนลูกฟ้อนขันลงหย่อนใส่น้ำคำก็เอิญนี่บอนว่าหาคุณคำก็เอิญนี่บอนว่าหาคุณในน้ำหนุนน้ำคุ้มสู่ทางไหลทานต้องทางไก่ให้ไหลห้องสมสาอีกอย่างหนึ่งเวลาสบสายตาสามหมอลำจังสี่สามหมอลำจังสี่ จังสี่ให้เขาญาติอ่อนขามยำกะเอิญก่อปองของขังยำกะเอิญก่อปองของขังทางกาถาลิ้นทองซอยแนมนำด้วยองค์ระด้วยนิยมมาเป็นปุ่มเป็นปุ่มให้สุมสาวมีพอเอ้ยพอเมียเอ้ยเมียรับมวนเสียงดีคนฟังได้ยองได้ยองว่าดีล้นเลือดเขา เลือดเขาว่าดีล้นเลือดเขา อันนี้เป็นไหวอ้อยย่อคู่ ถือโอกาสนี้ขึ้นห้านขึ้นสู่เวทีอย่างเป็นทางการ